พาเมล่า แอนเดอร์สัน ถูกใจจูเลียน อาสซานจ์อย่างแรง นี่คือดาวเพลย์บอยและนักแสดงหญิง พาเมล่า แอนเดอร์สัน วัย 48 ปี ที่ดังเป็นพลุแตกในยุค 90 และนี่ก็คือจูเลียน อาสซานจ์วัย 45 ปี ผู้ก่อตั้ง Wikileaks จูเลียนได้หลบอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์มาตั้งแต่ปี 2012 เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกส่งตัวข้ามแดนจากข้อกล่าวหาในคดีข่มขืนที่สวีเดน พาเมล่าเป็นแฟนคลับของจูเลียน และได้เดินทางไปเยี่ยมจูเลียนบ่อยครั้ง คุณคิดว่าทำไมเธอถึงไปเยี่ยมเขาเอ่ย ในบล็อกส่วนตัว พาเมล่ากล่าวว่า จูเลียนเซ็กซี่และแข็งแรง แต่ก็มีความเปราะบาง คุณคิดว่าทั้งสองคนคบกัน หรือว่าจูเลียนกำลังใช้พาเมล่าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากประชาชนกันแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ